ครับคือนักแสดงและผู้กำกับนะครับจาก Devil Sister แอ๊บร้ายให้นายไม่รักสวัสดีครั
ขอเสียงปรบมือเลยนะคะ
บ
ครับ
โอ้โหเรื่องนี้น่าดูมาก
ใช่
อ่ะนักแสดง
พี่วินดูผ่องแผ้วมากในนั้น
อ่ะไล่เรียงกันไปทีละคนเลยนะครับนักแสดงของเรา
ได้สิคะวินเมธวินนะคะมินพิชยา พี่พลอยกัญญารัตน์ฟอสสุปกรณ์พลอยพัฒน์พัชทรและพลอยหอวังนะคะซึ่งวันนี้จะมาร้องเพลงจากโปรเจกต์ X ให้พวกเราได้ฟังด้วย
อีกแล้ว
พี่ปอมแปมเรา
ไม่มา
ไม่ใช่ค่ะ
คนละงานกันเหรอ
วันนี้จะหลายคอนเสิร์ตรวมกันเกินไปนะครับผม
ใช่ เราไปถึงผู้กำกับของเราด้วยพี่กูนะคะ
โอเคก็เลยถามพี่กูเลยนะครับให้เล่าถึงความสนุกของเรื่องนี้หน่อยดีกว่า
ความสนุกของเรื่องนี้ก็คือเป็น
ครับ
ละครโรแมนติกกุ๊กกิ๊กซึ่ง
ครับ
ได้นักแสดงผู้ชายที่หล่อมาก มารับบทเป็นหมอเป็นสัตวแพทย์นะ
นะ
ขอบคุณครับ
ครับก็มีความแบบตื่นเต้นเพราะว่ากรี๊ดน้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับมินพิชยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มินเนี่ยจริงๆถ้าใครเคยดูสัมภาษณ์มินน่ะ
ครับ
เคย พี่วินกับพี่ใบเนี่ยเคยมาเซอร์ไพรส์เพราะว่านางเป็นแฟนคลับ
ชอบเนี้ยเหรอ
ใช่ เคยเป็นแฟนคลับไบรท์วินอยู่แล้ว
พอได้มาเป็น
ครับผมแล้วเป็นไงเราวันนี้เราได้มาเล่นคู่กับน้องวิน
ดีใจค่ะตอนแรกก็ตื่นเต้นเล่นแรกๆเล่นไม่ค่อยได้เหมือนกัน
เพราะอะไรเวลามันเข้าฉากแล้วมันเขินนะใช่ไหม
เขาเขิน
แล้วเขา
เขิน
พี่บอก
เขินจริงใช่ไหม
เขาเขิน
เขินเขินแล้วแบบเหมือนแบบก็กลัวจะเสียทรงแบบนักแสดงหลายปีอ่ะก็เลยแบบว่าต้องนิ่งๆไว้แต่จริงๆคือเขินมาก
คือกลัวเก็บทรงไม่อยู่
กลัวเก็บทรงไม่อยู่แต่ก็ต้องแบบ ไม่พูดอะไรเยอะ
แล้วเก็บอยู่ไหมนางเก็บอยู่ไหมถ่ายไปนางเก็บอยู่ไหม
ถามครับ
พี่ก็เก็บไม่อยู่
คือในกองไม่มีใครเก็บอยู่ก็คือถ่ายกันไม่ได้เพราะว่าเห็นหน้าวินแล้วก็เอาไม่อยู่จริง
คือ ใช่ใช่แบบวินหันไปไหนก็ถูกแล้วพี่บอกมินเล่นดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นะครับถามมินต่อแล้วกันนะครับครั้งนี้เป็นการร่วมงานครั้งแรกกับ GMMTV รู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะเพราะว่าเหมือนตั้งแต่เราเหมือนฤดูใหม่เนาะเราก็ได้เริ่มที่นี่เป็นที่แรกค่ะก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่กู GMM แล้วก็น้องวินด้วยแล้วก็ปลื้มอยู่แล้วด้วยค่ะก็ยิ่งมีแรงในการทำงานมากขึ้นไปอีก
พวกเราก็
มัน happy
จริงๆว่าพวกเราก็ดีใจเช่นกันนะคะน้องวินล่ะคะน้องวินค่ะครั้งนี้ได้มาร่วมงานกับนักแสดงแบบมากฝีมือประสบการณ์โชกโชนอย่างแบบในการเล่นละคร
ครับ ครับ อืมครับ
มันนมนาน
โอ้
ตื่นเต้นไหมเกรงไหม
ตื่นเต้นคือผม
ครับ
รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆครับคือจริงๆตั้งแต่ก่อนผมเข้าวงการผมก็เป็นแฟนคลับพี่มินอยู่แล้วครับแล้ววันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่มินก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับผม
โอ้ยขอบคุณ
ครับผมนะฮะอีกท่านหนึ่งคุณพลอยครับยังไงบ้างครับ
เรื่องนี้เธอเป็นเธอทำอะไรเธอรับบทเป็นอะไรอ่ะเธอนำกินเหล้าเหมือนที่ฉันเ
ไอ้ เป็นแบบตอนพี่กูให้เล่นอันฉากนั้นรู้สึกไม่คุ้นเลยค่ะ
ชวนนางกินเหล้า
ไม่คุ้นไม่คุ้น
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่
พลอยบอกไปเลยเป็นอะไรเป็นพี่สาว
เป็นพี่สาวค่ะ เป็นพี่สาวของน้องวินค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
จริงไหมแล้วมาร่วมงานครั้งนี้ความสนุกสนานของเรื่องนี้ตรงไหนให้พลอยเป็นตัวแทนฝากหน่อยสิ
อ่ะ อยากจะฝากเรื่องนี้นะคะ Devil Sister นะคะ เป็นเรื่องที่น่ารักนะคะของน้องชายกับพี่สาว เพื่อนพี่สาวนะ
อืม
ก็เป็นเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ ลองดูว่าเออมันจะมีอะไรแบบสนุกมากกว่านี้ไหมแต่ความรักของเขาน่ารักมากค่ะ อยากจะแบบ spoil ไม่อยาก spoil แต่ว่า มันน่ารักอะมันดีจริงๆ
มันดีจริงๆ
อยากจะให้แบบทุกคนได้ติดตามกันค่ะ
ครับผมนะยังไงรอดูความน่ารักและความโรแมนติกของเรื่องนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่เมื่อกี้เห็นแค่
ผม
trailer ยังรู้สึกแบบมัน
กรีดไหมคะ
จังหวะหอมแก้มมันนะ
กรีดไหมคะเนาะ
นะอินจริงๆนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้นักแสดงและผู้กำกับจากเรื่องนี้ด้วยนะครับ Devil Sister แอปร้ายให้นายไม่รักขอบคุณมากครั
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
บ